สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับ ไอ ดี หลักของผมไปไปมามาจากการันตีเฉยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระบบกาชาใหม่ ซึ่งก็คำนวณให้ดูไปหมดแล้วนะครับ มาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับ เอาตรงๆนะ ส่วนตัวของผมเนี่ยมีผลกระทบ ซึ่งบอกไปแล้วว่าการันตีระดับหนึ่งเดิมเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย ruby เนี่ยพอเกมออกไป ไอ ดี หลักผมมีผลกระทบแน่นอน เพราะว่าแม้ว่าเกมจะให้ใช้ตั๋วกาชาแล้วก็นับ มันก็เท่ากับว่าผมใช้ตั๋วกาชาเพิ่มขึ้นอยู่เหมือนกันนะ ผมมีผลกระทบแน่นอนครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆ ที่อาจจะเป็นสายฟรี ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นสายฟรีเนี่ยนะครับแล้วเก็บ ruby เปิดกันแค่การันตีหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆได้การันตีกันบ้างไหม ถ้าไม่ใช่แบบสายดองนะครับ เพราะว่าถ้าคำนวณกันแบบกลมๆเลยนะครับ สมมุติว่าเราเป็นสายฟรีจบ Master สามนะ Master สามสัปดาห์ละหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่านะครับหนึ่งเดือนสี่สัปดาห์ก็เจ็ดร้อยยี่สิบอ่าเราต้องเก็บถึงสามเดือนน่ะมันถึงจะได้การันตี ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราแบบมองในแง่ที่ว่าคนอื่นอ่าที่เขาเป็นสายดองตั๋วกาชาเนี่ยไม่ต้องดอง ruby เนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าถึงตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าของผมเหลืออีกยี่สิบครั้งเพราะว่าไปไปมาเฮ้ยไปแปดสิบครั้งละเดี๋ยวมาดูกันว่ามันสุดท้ายเนี่ยผมต้องใช้ ruby เท่าไหร่ใช้ตั๋วกาชาเท่าไหร่ถึงจะได้การันตีอ่ะซึ่งวันนี้ผมจะเอาตั๋วจากด่านวิ่งนะอันนี้เป็นตั๋วระหว่างวิ่งครับเอามาลองเปิดดูก่อนสักนิดนึงดูว่าเฮ้ยจะได้ Ranger เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ อ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate ทิ้งทวนนะครับก็ ผมว่ามันทำให้ออกเยอะอ่ะผมก็แบบเฮ้ยเออเกมออกตู้คู่เทพบ่อยๆแบบนี้แหละดีแล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกอยากเปิดอ่ะคือไม่ได้ตัวซ้ายก็ตัวขวามันก็ยังดีนะอันนี้คือกรณีที่เปิดได้นะซึ่งมันทำให้ ไอ ดี ผมเนี่ยเปิดได้หลายตัวแล้วนะครับอ่าซึ่งก็อยากจะได้เพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะออกไหมนะครับอ่ะใครอยากจัดนะครับจะถึงการันตรงการันตีอยู่แล้วขาดเล็กๆน้อยๆอยากจะเปิดเอาให้ได้เพื่อทำพรสวรรค์ครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ ไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝั่งร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android ครับอ่าเพียบเลยครับ Ranger Pass การ Ranger พิเศษแล้วก็อื่นๆตามที่เห็นเลยนะนี่ทักแชทไปที่ร้านลุงเลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะจะเล่นกันด้วย Android นะอ่าก็เติมกันด้วย Android ที่ร้านลุงนะครับทักแชทไปแจ้งระบบกับแพ็คที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel และส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม Line Idle Ranger อ่าใครสนใจที่ไปจัดกันได้ครับขอให้ได้ Ranger ซ้ำๆนะอ่าเอาให้ได้ก่อนบางคนบอกพี่ขอให้ได้ก่อนก็พอนะอ่าขอให้ได้นะแล้วก็เกียร์แพ็คจำกัดจากร้าน Lungyut Channel นะครับ อ่ะในส่วนของด่านวิ่ง อันนี้ผมมาเตือนล่วงหน้าก่อน เพราะว่า เอ่อรอบเนี้ยอย่างรอบเนี้ย เกียร์นะครับมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่มันเป็นเกียร์อาวุธอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะเกียร์มันเป็นเกียร์อาวุธที่ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะอ่าพลังโจมตีรวมใช้ skill ปล่อยตัวไวนะครับเป็นเกียร์แสงอ่ะเปิดตู้กาชาดีกว่านะเกียร์แสงโดนแน่นอนดีกว่านะครับอ่าเพิ่มค่าความเสียหายจาก critical hit ก็อาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นหรือหรือนะใครมองจากตรงตัว อ่า power ก็ได้สมมุติแบบว่าเฮ้ยมันอาจจะลงทุนไม่เยอะก็ลองดูก็ได้นะอ่านำในสองเกียร์ top ห้าสิบนะครับส่วนเกียร์ top ร้อยห้าสิบถึงร้อยอันนี้คือพื้นฐานทั่วไปเลยไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ว่ารอบนี้มันเป็นรอบ collabo ที่คนเปิดกันเยอะระบบพรสวรรค์เข้ามา Ranger ถือว่าเก่งเลยนะครับแล้วจำเป็นจะต้องเปิดซ้ำๆฉะนั้นเนี่ยคะแนนมันก็เลยอาจจะสูงได้จากตรงนี้ซึ่งผมเตือนภัยไว้ก่อนเลยนะสำหรับคนที่แบบเป็นสายฟรีหรือเติมไม่เยอะครับดองดองขนนกอ่าเอาไว้เล่นด่านวิ่งนะคือถ้าเราจะต้องไปวิ่งในรอบที่แบบอาจจะเป็นเกียร์ที่ดีคนอยากได้กันเยอะหรืออาจจะมีเกียร์ชิ้นใหม่ออกมาซึ่งตรงนี้ผมยังไม่การันตีแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เราคุยกับทีมงานตั้งแต่ต้นปีแล้วเขาบอกว่ากำลังทำอยู่แล้วก็มิถุนาถามล่าสุดเขาก็บอกว่ากำลังทำอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมาปล่อยตอนไหนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยตอนไหนแค่คาดเดาว่ามันน่าจะอยู่ในปีนี้ซึ่งสมมติสมมตินะครับถ้าเกิดเกมอ่าล้างบางเซตเกียร์วิ่งใหม่โอ้โหคราวนี้เนี่ยบวกกับพรสวรรค์เนี่ยผมว่าคะแนนมันจะสูงกว่าเดิมทุกๆรอบแล้วนะครับแต่อย่างรอบนี้เนี่ย เกียร์ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่คะแนนก็ใช้คำว่าก็มีโอกาสที่จะสูงได้นะครับดันวิ่งจบวันไหนนะสิบสี่ใช่ไหมพฤหัส นะครับอ่านดูหน่อยดิว่า top ร้อย top ร้อยสิบห้าล้านอ่ะแบบนี้ผมว่าสี่สิบล้านห้าสิบล้านก็มีโอกาสไปถึงอยู่เหมือนกันนะในกรณีของคนที่แบบว่า อยากจะแบบคือไม่มีเกียร์ไม่มีไม่มีโดนแน่นอนแบบเปิดไม่ได้สักทีมาเอาเกียร์ฟรีจากตรงนี้ผมว่าบางคนเขาอาจจะมองในมุมนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดกาชาก่อนเพราะว่าผมได้ตั๋วจากด่านวิ่งระหว่างทางเดี๋ยวมีวิ่งเพิ่มเติมอีกนะ น่าจะได้วิ่งเพิ่มเติมอีกสักห้าใบนะครับ ตั๋วนะครับ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ารับมาหมดหรือยังครับ โอเคน่าจะหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะมาเดี๋ยวเปิดกาชากันอ่ะผมก็ยังเข้าเกมมาเป็นอ่าสูตรเดิมครับไม่ ไม่อากิเก้าดาวก็ โคเบนิเก้าดาวรอบนี้คือผมเข้าเกมมาเป็นตัวรองเก้าดาวนะแล้วเปิดได้ อ่าแต่ก็มันก็ไม่ได้ได้หมดทุกคนเนาะอย่างที่บอกนะครับคือผมเปิดสเปซสปาเนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกไม่ออกอะไรเลยหาทรงหาสูตรไม่ได้ครับพอเริ่มได้ปุ๊บ ก็ทยอยมาเลย เออเรียกได้ว่าก็ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ อ่าซึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวไปคำนวณกันครับว่า ตอนเนี้ย ไอ ดี หลักสรุปผมเติมไปเท่าไหร่ความคุ้มค่าคุ้มหรือไม่คุ้มอ่ะแต่บอกไปแล้วล่ะว่า ก็ก็ไม่คุ้มแหละเกมเอาระบบ อ่าเอาเอา สองพัน ruby สองพันหนึ่งร้อย ruby ออกไป มันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าณตอนนี้เท่าที่ผมคำนวณเนี่ยผมน่าจะใช้ ruby ในการเปิดกาชาไปแล้วน่าจะประมาณ ห้าถึงหก ครั้งผมไม่แน่ใจว่า ห้า หรือ หก แล้วผมคิดว่าผมจะใช้ ruby นะครับจาก เอ่อ พี วี พี อีกสองสัปดาห์ก็คือสามร้อยที่เหลือมันจะเป็นตั๋วกาชาฉะนั้นเนี่ยพอผมลองคำนวณดูแล้วว่าคือสุดท้ายผมก็ใช้ ruby จากในเกมอ่ะประมาณสัก หกร้อย เออไม่ใช่ดิ หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ruby ประมาณนั้นนะครับสุดท้ายก็ต้องใช้ตั๋วกาชาจำนวนมากอยู่เหมือนกันแหละนะอ่าแม้ว่าจะเป็นของเกมแจกอะแต่มันก็เหมือนก็ต้องใช้เพิ่มขึ้นจำนวนเยอะขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็แบบว่าอ่ะไปไปมาเฮ้ยเราก็ไม่ได้เติมเยอะเลยนี่ เออเราก็ถึงการันตีได้อยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็เปิดเยอะนะ เปิดเยอะจริงๆคือมันเปิดไม่ออกนะครับเนี่ยไอ้ที่หลักผมแบบมันไม่ออกตัวทีนึง แล้วก็ไม่ได้ซ้ำด้วยแต่ก็สู้นะเพราะว่าตั้งใจจะเอา power นะครับ อ่านะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้พรสวรรค์ด้วยซึ่งถ้าเกิดไม่ได้พรสวรรค์ผมก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าเดือนหน้านะครับ หรือใน ประจำปีนะ ของปีนี้คิดว่าน่าจะมีหรืออาจจะปีหน้านะครับคิดว่าในหนึ่งปีเนี่ยอาจจะมีการแจกกบเหลืองสัก สามสี่ ตัวต่อปีคือมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนที่แบบสุดท้ายไปแลกๆกันแล้วเนี่ยเราอาจจะทำพรสวรรค์กันได้ปีนึงใส่ฟรีนะปีนึงเนี่ยอาจจะสักประมาณ เจ็ดแปด อ่า เจ็ดแปด พรสวรรค์เป็นการคาดเดาประมาณการนะอ่าจากที่พอจากคำนวณได้พอที่จะแบบรู้ๆมาว่าแบบเฮ้ยพวกรอบพิเศษอย่างเงี้ยในหนึ่งปีมีกี่ครั้งการแจกนู่นนี่นั่นคำนวณไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่าอันนี้ผมประเมินคร่าวๆนะครับแล้วก็ผลดีที่มันได้ก็คือร้านค้าใหม่นะตรงนี้ผมบอกไปแล้วครับว่าอันนี้แล้วแต่มุมมองเดิมเนี่ยมันกาชา point ล้วนๆนะครับแล้วก็กาชา point ล้วนๆเนี่ยอ่าโอเคแหละนะครับว่ากบแปดดาว ultra เนี่ยมันออกง่ายแต่อันนี้คือเรียกได้ว่ามันก็วัดใจไปแล้วกันเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูสองครั้งแล้วกันด้วยความที่ว่า ไม่น่าจะต้องแลก อื่นๆแล้วมั้ง อ่าไม่น่าจะต้องแลกอื่นๆเดี๋ยวผมลองเปิดดูแล้วกันนะเพราะว่าตรงเนี้ยผมมองว่ามันเป็นการสุ่มอยู่ดีนะครับคือถ้ามันจะออกแต่กบ อ่า กบแดงอ่ะก็ตามนั้นครับไม่รู้จะยังไงนะเดี๋ยวลองหาส่งสุดอย่างเงี้ยอ่ะโอเคได้กบก็กบเอาต้ามาผมมองผมมองความคุ้มตรงที่ว่าพอมันแลกตั๋วเนี่ยตั๋วมันก็สะสมนะครับในการ อ่าลุ้นการันตีนะครับของผม ไอ ดี สามเดี๋ยวรอติดตามดู ไอ ดี สามนี่คือฟรีเลยทุกอย่างนะครับ อ่ากากอันนี้กากนะครับอ่า ไอ ดี หลักของผมผมเติมแพ็คไปแค่สองอย่างเท่านั้นครับก็คือ Ranger Pass อ่าสามอย่างด้วยนี่ว่าผมเติม Ranger Pass การ Ranger พิเศษนะครับแล้วก็อ่าไอเจ้าแพ็ค อ่าโปจิตะอ่าแพ็คพีร้อยผมเติมไปสามแพ็คนะครับซึ่งในแพ็คโปจิตะได้ ruby กับตกกระชาไปเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วผมก็เติมไปอยู่ประมาณนี้ซึ่งนะครับในการเล่นเจพิเศษยังเหลือยังเดินทางอยู่เยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของ part ก็ยังมี มีตั๋วอีกไหมเนี่ย ตั๋วน่าจะหมดแล้วนะครับอ่าก็ยังมี ruby นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ผมขาดอีกเท่าไหร่แล้วประเมินแล้วเนี่ยอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นมาบอกกันได้นะว่าแบบเฮ้ยแบบนี้คุ้มหรือไม่คุ้มอย่างเงี้ยผมเหลืออีกสิบสี่ครั้งซึ่งตอนนี้ผมใช้ ruby ไปน่าจะประมาณไม่ไม่พันห้าก็พันแปดแต่ผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูคลิปคิดว่าไม่พันห้าก็พันแปดซึ่งผมจะใช้อีกสามร้อยเนี่ยสมมติว่าเป็น สองพันหนึ่ง อ่ะมันก็เทียบเท่ากับการันตีเดิมอ่ะก็เท่ากับว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะผมก็ต้องได้การันตีอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าผมมันจะต้องเสียตั๋วกาชาเพิ่มเติมอีกเยอะมากเออนะครับอันนี้ผมคาดอีกสิบสี่ครั้งนะสิบสี่ครั้งเนี่ยผมน่าจะใช้สามร้อย ruby จาก พี วี พี สองสัปดาห์นะครับสามร้อยนะครับสามร้อยเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับเอ่อหกบวกหนึ่งเนี่ยมันนับเป็นหกบวกหนึ่งนะก็เท่ากับเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งผมเหลืออีกเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งเนี่ยจะมาจากอ่าตั๋วกาชาแล้ว เจ็ดคูณห้า สามสิบห้าใบโอ้โหหวานเจี๊ยบบอกเลยว่าง่ายดายมาก โอ้ยผมถึงแล้วอันนี้ผมถึงการันตีแล้วคราวนี้รู้แล้วลุ้นกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะว่าสุดท้ายผมจะออกอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวเกมมีตรงนี้มาแจกอีกโอ้โหผมถึงแล้วแน่นอนเมื่อกี้สิบสี่ครั้งใช่ไหมสิบสี่ครั้งถ้าสมมติสิบสี่ครั้งผมจะเอาเป็นตั๋วกาชาล้วนๆเอ้ย ruby ไม่เอาละเก็บ ruby ไปเดือนหน้าไปลุ้นนะครับสิบสี่คูณห้าได้หกสิบใบอ่ะสมมติว่าเหลืออีกหกสิบใบผมจะได้จากอะไรอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูกำหนดการนะครับ อ่า event puzzle อ่ะผมยังไม่ได้เล่น event puzzle ห้าใบนะครับ event puzzle ห้าใบนะครับแล้วก็ เฮ้ยมีเดี๋ยวมีคูณห้า ห้าคูณห้ามีอีกเดี๋ยวมีบิงโกมาอีกเดี๋ยวก่อนนะเอาอันนี้ก่อนอันนี้วันไหนวะดาวตก อ่าดาวตกวันพฤหัสตอนสิบโมงเช้าอ่าดาวตกผมไม่หวัง ruby นะดาวตกผมหวังตั๋วกาชาสักยี่สิบใบเพราะเพื่อได้แบบอาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้อ่ะผมยี่สิบใบแล้วกันเบาๆเพราะว่าบางคนเขาโชคดีเขาได้สี่สิบห้าสิบกว่าใบก็มีเหมือนกันนะคือเรียกได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้หวังว่าจะติดรางวัลอ่าที่หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับก็จะหวังแค่แบบได้ตั๋วกาชาเยอะๆเนี่ยแค่นี้ก็ตอนนี้มันก็คือเอามาลุ้น Ranger เพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าอันนี้ผมพูดตรงๆจากประสบการณ์ ไอ ดี น่าจะประมาณ สามสี่ ไอ ดี ของผมอะที่ติดรางวัลที่สามแล้วก็รางวัลที่สองก็คือ ไอ ดี หกที่ไปติดรางวัลที่สองประสบการณ์ตรงนะครับ ruby ที่ได้จากรางวัลเนี่ย ผมเอาไปเปิดเกียร์แล้วแบบแม่งเหมือนระบาเหมือนละลายแม่น้ำอะตามน้ำพริกละลายแม่น้ำคือเปิดทิ้งไปเลยไม่มีประโยชน์ใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเฮ้ยได้ ruby จากรางวัลใหญ่เนี่ยผมว่ามันอาจจะแบบไม่ค่อย ได้ใช้ประโยชน์อยู่เหมือนกันนะอ่าแต่ก็มองในแง่ที่ว่าไอ้นี่ด้วยก็ได้เผื่อบางคนเขาเปิดได้ <laughs> มันก็เป็นโชคดีแล้วมันก็ได้กบอ่าเก้าดาวด้วยนะครับอ่านะครับแล้วก็มีอีเวนต์ห้าคูณห้า อ่าเดี๋ยวลองดูสิ อีเวนต์ห้าคูณห้ามาวันเดียวกันใช่ไหม ไอ้อันนี้ดาวตกอ่าไปไหนแล้ววะเนี่ย อ่าอันนี้ก็คืออีเวนต์บิงโกนะครับแต่ซึ่งเกมเขาของไทยใช้คำว่าบิงโกไม่ได้ <laughs> ติดข้อกฎหมายครับ ruby ตรงนี้คิดว่าน่าจะห้าสิบ ruby ของล่าสุดน่าจะห้าสิบ ruby ไหมผมจำไม่ได้ว่าสี่สิบหรือห้าสิบอ่ะเดาว่าเป็นห้าสิบสมมติว่าเป็นห้าสิบ ruby แล้วกันก็เท่ากับ ตั๋วกาชาหนึ่งใบอ่ะสมมติเทียบกับตั๋วกาชาหนึ่งใบแล้วก็ตั๋วกาชาในกระดานตีไปสักแบบ เก้าใบแล้วกันอ่ะรวมเป็นสิบ ผมก็ได้ตั๋วกาชาอีกสามสิบห้าใบโอ้โหก็ยังขาดอีกเยอะสุดท้ายก็น่าจะใช้ ruby เนาะอ่าเอาเป็นว่าระบบการันตีใหม่นะครับ คือเอาตรงๆนะก็จะเกิดว่ากันในแง่ของภาพรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้คุ้มสักเท่าไหร่หรอกนะครับสำหรับคนที่แบบว่า อ่าเป็นสายฟรีนะครับอ่าเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเอาตั๋วกาชาที่เกมแจกมาเป็นส่วนเกินเนี่ยเอามาเปิดอยู่ดีแต่ว่ามองในอีกแง่มุมนึงเนี่ยสำหรับบางคนนี่ผมบอกเลยถ้าเกิดสมมติว่าโหมานั่งไล่ดอง ruby ฟรีจาก พี วี พี นะครับเพื่อที่จะมาเอาการันตีสักรอบนึงอ่ะผมว่ามันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีน้อยคนมากๆอ่ะที่จะแบบว่าดองแล้วมาเปิด Ranger ส่วนใหญ่ผมเห็นดองแล้วมาเปิดเกียร์กันซะมากกว่าแล้วก็ใช้อ่าตั๋วกาชานะครับไปเปิด Ranger กันซะมากกว่าตรงนี้ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดดองกันจริงๆจังๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถึงได้เราไปมองเผื่อของคนที่เขาแบบ อ่าไม่ได้ใช้ ruby อย่างเดียวเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ ruby เราไปใช้เปิดเกียร์กันอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าการจะได้ Ranger สักหนึ่งตัวนะครับก็โอเคอยู่นะอ่าผมว่าก็โอเคอยู่กับระบบใหม่นะครับส่วนคนที่เขาได้ประโยชน์ไปเต็มๆซึ่งผมมองว่าเขาก็ควรจะต้องได้นะครับควรจะต้องได้นะครับตรงที่ว่า เดี๋ยวว่าเฮ้ยทำไมหีบเลือก Ranger อันนี้มันหนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งอ๋อต้องบวกไปของผมเลยแค่สิบสี่ครั้งคือคนที่เติมเนี่ยเขาจะไม่มีอ่าไม่มีขีดจำกัดแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเราเลือกหีบสุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะ reset ใหม่ในเดือนนั้นทันทีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาจะทำแบบว่า พรสวรรค์เต็มสี่ขั้นอย่างนี้นะครับตรงนี้ถือว่าเกมได้ประโยชน์ไปแล้วกันนะผมว่าอย่างที่ผมบอกผมมองว่าคนที่เขาจะมีปัญหาเนี่ยคือจะเป็นช่วงของสายที่เริ่มจะเติมเยอะนะตรงนั้นเนี่ยเขาจะเครียดมากขึ้นเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาเติมใน จำนวนเท่านี้เขาก็สามารถที่จะเก่งมากพอที่จะขึ้นไปสู้ข้างบนเนี่ยแบบพอจะสู้กันได้อยู่ไม่ใช่ว่าสู้กันไม่ได้เลยแต่ตอนนี้มันอาจจะเริ่มมีความห่างเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพอมีตัวใหม่มาเขาก็ขั้นสี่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 อย่างเงี้ยแต่ของเราเดิมคือแบบว่าแค่เปิดได้แล้วแบบทำเก้าดาวแม็กแล้วใส่เกียร์ดีๆมันก็พอจะสู้ได้แต่คราวนี้มันต้องเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะเป็นในส่วนของพรสวรรค์นะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าคนที่เขาเป็นสายเติมน่ะตรงนั้นน่าจะเครียดมากกว่าตรงสายฟรีผมเลยมองว่าเฮ้ยไม่ซีเรียสเท่าไหร่สุดท้ายเกมก็ยังแบบว่าดูแจกเยอะอยู่ดีนะครับอ่านะส่วนรอบนี้ผมได้เดนจิมาก็ สามารถที่จะเล่นได้นะครับ อ่าตั้งรับชนะบ้างแพ้บ้างครับมาเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่า พี วี พี ไฟนะครับ พี วี พี ไฟนะครับรอบนี้ก็คือเป็นรอบที่นรกแตกแน่นอนครับบอกเลยครับว่า นรกแตกแต่ว่าทีมนี้เขาไม่มีไฟสักตัวใช่ไหมอ่านะครับของผมมี อ่ามีที่องโอเคมีที่องมีคุณกินอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าไปเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าผมถึงมองว่าคนที่บ่นๆเนี่ยผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเขาเติมกันเท่าไหร่วะผมว่าน่าจะเป็นอ่าสาย สายเติมมากกว่านะที่น่าจะเครียดนะครับสายฟรีผมว่ามันก็เล่นได้อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า step ผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะว่าเปิดให้ได้ Ranger ตัวดีๆก่อน อ่ะดูดิมันเดินมาแล้วมันตายกันบ้างไหมเนี่ยดูมันมันอยู่ในเสาแล้วมันไม่เป็นอะไรกันเลยอ่ะดูดิแล้วของเราของเราเละเฉยเลย เอาละสัปดาห์นี้อ่าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่น่าเบื่ออีกสัปดาห์หนึ่งนะของคนอื่นผมไม่รู้ครับแต่สำหรับผมผมมองว่าผมเบื่อครับและดูนะครับว่าเนี่ยเราไปตีเจอทีมนี้อ่ะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าอ่ะผมว่าจะเล่นกากหรือจะมือไม่ถึงอะไรก็ตามครับแต่ดูนะครับว่าทีมนี้เขามีตัวใหม่ไหมล่ะไม่มีระบบยังเป็นระบบเดิมเลยครับก็คือใช้ตัวเจ๋งๆเก้าดาวแม็กใส่เกียร์ตึงๆอ่ะแต่นี้มันโอเคละมันได้เกียร์ของรอบนี้มานะครับซึ่งเกียร์ทีนี้ก็ก็ดีนะใครมีบาล็อกก็โอเคนะครับ อ่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยเราอ่ะอย่าเพิ่งไปแบบเดือดร้อนอะไรมากบางทีตัวใหม่มาเนี่ยนะครับแถวๆเนี้ยเราอาจจะเจอไม่เยอะก็ได้นะครับมันมันจะไปอยู่ข้างบนหมดแล้วอะ คือเราก็ยังอยู่ที่เดิมก็ไม่เห็นเป็นไรเลย นะเห็นคนขึ้นไปก็น่าจะดีใจแทนเขานะเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพื่อนเราบ้างนะครับเออแล้วก็เป็นศัตรูก็จะแบบหงุดหงิดหน่อยนะครับ อ่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนเราเราควรจะยินดีที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โหเปิดได้ว่าเฮ้ยดีใจด้วยเว้ยเฮ้ยเปิดได้พรสวรรค์เพิ่มเติมอีกโอ้โหโอเคเลยเจ๋งขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับอ่าส่วนเราไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ตกชั้นนี่อยู่ที่เดิมครับ เออนะครับ อ่าแล้วก็มันก็มีมุมความสนุกอยู่เหมือนกันนะตรงที่ว่ามันมีลูกเล่นมาให้เราเล่นมากขึ้นอ่านะครับตรงที่ว่าบางตัวนะครับอ่ะอย่างเช่นตัว power เดี๋ยวผมจะลองเล่นสนุกสนุกอยู่นะเพราะว่าโชคดีตรงที่ว่า ไอ ดี แปดหรือเก้าของผมนี่แหละที่ที่ที่เพิ่งได้พรสวรรค์ล่าสุดมานะครับก็มีเจมม่วงด้วยอ่าเดี๋ยวผมก็จะดึงเจมม่วงนะกลับมาใช้เพื่อที่จะเอามาเล่นคอมโบกันอ่าสร้างความสนุกสนานไปโดยอัตโนมัติเลยนะอย่างที่บอกครับว่าเราอย่าไปซีเรียสอะไรจริงจังเลยบางทีคือมันเหมือนประมาณว่า เราตีตนไปก่อนไข้อ่ะอ่าเอาไว้ให้มันแบบว่าโหเจอปัญหาจริงๆจังๆก่อนนะค่อยมาซีเรียสนะส่วนตัวผมมองว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่เลยนี่หว่านะครับอ่ะส่วนหยุดห้านะครับอาทีมนี้จะเป็นหยุดห้ากี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะสี่ตัวไอตัวนี้ตัวหนึ่งด้วยไอตัวนี้ไม่ได้ไอตัวนี้อ่ะห้าตัวอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าเพราะมีคนถามมาว่าพี่หยุดห้ามันจะเล่นไม่ได้เลยเหรอไม่จริงครับหยุดห้าก็ยังเล่นได้อยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้เพิ่มแร่พันธุ์มันมาแรงเฉยๆแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเพิ่มแร่พันธุ์มันมาแรงจริงๆครับ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าหยุดห้ากับเพิ่มห้าพันเนี่ยมันเป็น combo หลักนะครับไม่ต้องกลัวครับคือเดี๋ยวมันก็พลิกกลับไปกลับมานี่แหละ คือตอนนี้ผมคาดเดา ถูกต้องไปแล้วว่าเดี๋ยวเพิ่มห้าพันมันจะมาแล้วก็เดาถูกจริงว่ารอบนี้จะเป็นเพิ่มห้าพันเหลือแค่หยุดห้าเนี่ยว่าจะเดาถูกไหมว่าสอง collabo ที่เหลือของปีนี้จะมีหยุดห้ามาไหมซึ่งถ้าเกิดมีหยุดห้ามาอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมันต้องดูแล้วว่า meta เกมในช่วงนั้นน่ะ patch มันจะอวยอะไรมากกว่ากันอ่านะครับแต่ว่าการจัดทีมเนี่ยผมว่ามันก็ยังจะยังมีหลายทิศทางอยู่นะ เนี่ยมาดูครับหยุดห้ายังโหดเหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวครับเห็นตัวใหม่เขาไหมล่ะไม่มีครับอ่าตรงนี้จะเป็นผู้เล่นที่จบลีกแถวๆประมาณ Master สามนะครับหรือว่าปลายปลาย Master สองนะ นี่เห็นป่ะแถวๆเนี้ยครับเขาก็ยังไม่เห็นเปิดอะไรได้เลยนะครับ อ่าผมเองก็คือก็เล่นก็เล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสดูครับเนี่ยตัวเก่าครั้งนั้นเลย เนี่ยเห็นตัวใหม่บ้างไหมล่ะไม่เห็นตัวใหม่เลยนะครับ ก็ยังใช้ชีวิตได้อยู่แหละนะครับส่วนตัวเก่าที่ทำคลิปบอกไปแล้วเนี่ยผมบอกไปแล้วว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันครับกว่าที่ ตัวใหม่ๆมาแล้วมันจะแบบมาถีบตัวเก่าๆทิ้งผมใช้คำว่ามันมันมีอยู่แล้วล่ะแต่คงจะใช้เวลาอีกเป็นปีนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในหนึ่งปีเนี่ยกว่า Ranger ตัวโหดๆจะออกมาเนี่ยมีไม่กี่รอบครับมีน้อยนะครับแต่ combo เนี่ยมันมีเรื่อยๆครับแต่ตัวที่เป็น meta แบบตึงๆจัดๆแบบปีหนึ่งมันน้อยตัวนะครับไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ อ่าและ พี วี พี ก็ตามที่เห็นนะครับว่าเนี่ย บทจะชนะง่ายก็ง่ายเกินนะครับบทจะชนะยากก็ยากเกิน <laughs> มันก็ปนๆกันไปแหละเออเล่นเอาสนุกแล้วกันนะ อ่านะครับส่วนการันตีก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอ่าคิดเห็นยังไงส่วนตัวของผมการตัด สองพันหนึ่ง ออกไปเนี่ยสุดท้ายผมก็ใช้ สองพันหนึ่ง อยู่ดีแต่ผมต้องเพิ่มตั๋วกาชาเดี๋ยวผมลองคำนวณทิ้งท้ายดูแล้วกันนะเพราะว่าการันตีใหม่ใช่ไหมมันต้องเปิดหนึ่งร้อยครั้งสมมุติว่าผมใช้ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้เนี่ยก็เท่ากับเปิดเจ็ดครั้งเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าก็เหลืออีกห้าสิบเอ็ดครั้งนะครับเพราะว่าเกมเขานับเป็นจำนวนครั้งแล้วนะอ่าเปิดกาชาแบบสามร้อยมันนับเป็นหกบวกหนึ่งก็เท่ากับเจ็ดอ่าเจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้าเหลืออีกห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดคูณคูณตั๋วกาชาห้าใบผมก็ต้องหาตั๋วกาชาอีกสองร้อยห้าสิบห้าใบอ่ะถึงจะได้การันตีนะครับอ่าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะพยายาม feedback ดูว่าแต่คงน่าจะยากแล้วนะคือให้มันเป็นแบบว่าสุ่มได้สองกล่องไหม เออจริงๆนะไอการันตีของผมเนี่ยถ้าตรงนี้มันเป็นสุ่มได้สองกล่องผมว่ามันก็น่าจะโอเคขึ้นแต่ผมคิดว่าเกมน่าจะงกเกมไม่น่าจะให้นะแต่ว่าก็ feedback ไปก่อนเพราะว่าเขาน่าจะมองในมุมที่ว่าเฮ้ยเกมก็แจกตั๋วกาชาเยอะนะอ่ายิ่งเดือนนี้เนี่ย รวมๆทุกอย่างสมมติเติมพักเติมพาร์ทอะไรเนี่ยโอ้ยเดือนหนึ่งผมว่ามีสองร้อย สามร้อยตั๋วเนี่ยบางเดือนผมว่าถึงอยู่เหมือนกันนะเออนะครับแล้วพอมานับรวมในการตีปุ๊บเนี่ยผมใช้คำว่าเฮ้ยมันทำให้ คนที่เขา อาจจะโชคดีหรือมีการวางแผนถ้าโชคดีมันได้เก็บนานนะแต่โชคดีบางทีก็ต้องเปิดเอาให้ได้พรสวรรค์อีกตรงนี้มันคิดยากละอ่าฉะนั้นเอาเป็นว่าแล้วแต่มุมมองแล้วกันว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับระบบกาชาใหม่นะครับที่เขานับจำนวนครั้งอ่านะครับใช้ตั๋วกาชานับด้วยเปิดกาชาแบบห้าสิบรูบี้ก็นับด้วยนะครับก็ถือว่าทำให้ อ่าคนที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสจะเข้าถึงการันตีนะอาคิดเห็นอย่างนั้นก็มาบอกกันได้ครับส่วนสายเติมนะอย่างที่บอกไปแล้วครับตรงนั้นนะเขาน่าจะเหนื่อยมากกว่านะเพราะว่าต้องต้องเติมเพื่อที่จะเพิ่มความเก่งกาจ มากขึ้นไปอีกนะเพราะว่าพรสวรรค์อย่างที่เห็นครับว่าโคตรมีผลเอาจริงๆโคตรมีผลเลยนะครับอันดับหนึ่งท็อปตำนานล่าสุดคุณวัดอ่านะครับกิวลุงยุทธเนี่ยได้อันดับหนึ่งซึ่งอ่าเดี๋ยวผมไปดูทิ้งท้ายแล้วกันนะ อ่าซึ่งผมมาเพิ่งพูดไปเองผมบอกว่าถ้าสมมติลุงยุทธหรือคุณวัดได้อันดับหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันหมายความว่า ไอพรสวรรค์ขั้นสี่ มันมีผล ดูนะครับ แล้วก็บอกเลยนะครับว่า power ด้วยนะซึ่งคุณวัดเขาเน้นเลยนะครับว่า power เลยครับคือ อ่าขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ดีแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะตามไม่ทันนะกลัวจะตามไม่ทันเนี่ยเพราะว่าได้ตรงเพิ่มพลังชีวิตกลับไปจนถึงโจมตีกายอีกอะนะครับแล้วรวมกับเกียร์ชิ้นนี้นะดาบราชาจระเข้เนี่ยคือ damage มันแบบว่าหนักโฮกจริงๆตอนนี้เราเคยเราเห็นแล้วนะว่า จุดประเดิมของตัวเกมอ่ะมันมาเก่งแบบนี้แล้วแล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปขั้นต่อไปเนี่ยมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับสายเติมครับส่วนสายฟรีก็แน่นอนล่ะเอาแค่ให้เปิดให้ได้แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้ Ultra Max Hyper Max ใช้ combo เปิด Ranger ให้ได้หาเกียร์ดีๆผมมองว่าแค่นั้นนะพอแล้วแล้วพรสวรรค์ขั้นหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ทำให้สนุกได้มากขึ้นแล้วนะครับอ่ะส่วนของเดือนนี้นะใครอยากได้ Ranger นะครับอยากจะเปิดให้ได้พรสวรรค์อยากจัดเกียร์แพ็คครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับบริการพิเศษจากร้านลุงเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดเกินชาติได้นะครับส่วน Android ครับ Ranger Pass การ Ranger พิเศษอ่ะเพียบเลยนะอันนี้ทักแชทไปที่ร้านลุงได้เลยครับแจ้งแพ็คกับระบบที่จะเติมนะครับเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม Line Idle Ranger สนใจไปจัดกันได้นะครับขอให้ได้ Ranger ซ้ำๆเปิดให้ได้ก่อนนะแล้วก็มาลุ้นซ้ำนะแล้วก็เกียร์แพ็คนะครับส่วนอื่นๆนะพรสวรรค์เดี๋ยวมีกุจงมีแจกอ่ะก็ใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะในการเปิดกาชานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ